สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปดู เจ็ด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับชุดเกราะภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยไป เย่แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องผมขอแนะนำ OPHTUS Zero แว่นกรองแสงคุณภาพ มีคุณสมบัติกรองแสงสีฟ้า ช่วยให้สามารถอยู่กับหน้าจอได้ทั้งวัน ใส่แล้วสบายตา มีขาแว่นที่บาง น้ำหนักเบา ทนทานด้วยวัสดุคุณภาพ ตกไม่แตก บิดไม่หักขาไม่งอ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คำอธิบายวิดีโอ และถ้าใช้โค้ดส่วนลด merrust ก็ลดไปเลย หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและความทนทาน เริ่มกันที่ชุดเกราะหนังจะมีพลังป้องกันรวมอยู่ที่ เจ็ด แต้มชุดเกราะ ส่วนหัวนั้นจะมี หนึ่ง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ ห้าสิบห้า หน่วย ส่วนอกจะให้ สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ แปดสิบ หน่วย กางเกงจะให้ สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า หน่วย รองเท้าให้ หนึ่ง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หกสิบห้า หน่วย ต่อมาชุดเกราะทองจะมีพลังป้องกันรวมอยู่ที่ สิบเอ็ด แต้มชุดเกราะ ส่วนหัว สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หน่วย ส่วนอก ห้า แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หน่วย กางเกง สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า หน่วย รองเท้า หนึ่ง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด หน่วย ต่อมาชุดเกราะโซ่ จะมีพลังป้องกันรวมอยู่ที่ สิบสอง แต้มชุดเกราะ ส่วนหัว สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย ส่วนอก ห้า แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ หน่วย กางเกง สี่ แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วย รองเท้า หนึ่ง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หน่วย ต่อมาชุดเกราะเหล็ก พลังป้องกันรวมอยู่ที่ สิบห้า แต้มชุดเกราะ ส่วนหัว สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย ส่วนอก หก แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ หน่วย กางเกง ห้า แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วย รองเท้า สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หน่วย ต่อมาชุดเกราะเพชร พลังป้องกันรวมอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มชุดเกราะ บวก แปด แต้มความแข็งแกร่ง ซึ่งแต่ละชุดจะมีอย่างละสอง ก็คือมีแล้วมันถึกขึ้นนั่นแหละ ส่วนหัว สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม หน่วย ส่วนอก แปด แต้ม ความคงทนอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด หน่วย กางเกง หก แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า หน่วย รองเท้า สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า หน่วย ต่อมาชุดเกราะ Netherite ความทนทานรวมอยู่ที่ ยี่สิบ แต้มชุดเกราะ บวก สิบสอง แต้มความแข็งแกร่ง ซึ่งแต่ละชุดจะมีอย่างละสาม และแต้มลดการกระเด็น สี่ แต้ม ซึ่งแต่ละชุดจะมีอย่างละหนึ่ง เอาง่ายก็คือโดนผลักแล้วไม่กระเด็นนั่นแหละ แต่ถึงกระเด็นก็น้อยมาก ส่วนหัว สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด หน่วย ส่วนอก แปด แต้ม ความทนทานอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง หน่วย กางเกง หก แต้ม ความคงทนอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า หน่วย Standing by กันเลยทีเดียว รองเท้า สาม แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วย ต่อมาหมวกเต่า พลังป้องกัน สอง แต้ม ความคงทนอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย นี่กระดองเต่านะ ทนกว่าแท่งเหล็กอีก เรื่องที่สอง วิธีการ craft ชุดเกราะ เริ่มกันที่ชุดเกราะหนังจะใช้หนังสัตว์ในการ craft สามารถหาได้จากการสังหารวัวเป็นหลัก ซึ่งตัวอื่นมันก็มีเหมือนกันแหละแต่มันไม่คุ้มเท่าวัว ต่อมาชุดเกราะทองจะใช้แท่งทองในการ craft สามารถหาได้จากการขุดเหมืองเป็นหลัก ซึ่งถ้าถามว่าที่อื่นมีไหม มันก็มีแหละ แต่ที่เหมืองมีแน่นอน ต่อมาชุดเกราะโซ่ คุณไม่สามารถใช้โซ่ในการ craft ได้ หรือก็คือคุณไม่สามารถ craft มันได้นั่นแหละในเวอร์ชันใหม่ๆ แต่วิธีการ craft มันก็มีเหมือนกันนะ ซึ่งเวอร์ชันสุดท้ายที่มันสามารถ craft ได้นั้นจะอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ Java Edition ส่วนวัสดุที่ใช้ในการ craft นั้นจะเป็นต้องใช้ไฟในการ craft ใช่ครับผู้ชมนะ ไฟเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเป็นการเล่นเอาชีวิตรอดปกติ คุณไม่สามารถหามันได้แน่นอน คุณจำเป็นต้องใช้คำสั่งเพื่อรับไฟมาเท่านั้น ก็คือคำสั่ง give ตามด้วยชื่อ แล้วก็รหัส ห้าสิบเอ็ด พอใช้คำสั่งปุ๊บ คุณก็จะได้ไฟออกมา ส่วนวิธีการ craft นั้นก็เหมือนกับปกติเลย ต่อมาชุดเกราะเหล็กจะใช้แท่งเหล็กในการ craft สามารถหาได้จากการขุดเหมืองเป็นหลัก ต่อมาชุดเกราะเพชรจะใช้เพชรในการ craft สามารถหาได้จากการขุดเหมืองลึกๆเป็นหลัก ต่อมาชุดเกราะ Netherite แต่ขออธิบายเรื่องตัว Netherite ก่อน ซึ่งก่อนที่คุณจะมี Netherite นั้น คุณจำเป็นต้องมี Ancient Debris ก่อน สามารถหาได้จากการขุดเหมืองลึกๆใน Nether จากนั้นก็เอาไปเผา คุณก็จะได้ Netherite Scrap ออกมา พอคุณได้ Netherite Scrap ก็เอาไปผสมกับทอง ซึ่งจะใช้ scrap สี่ก้อนกับทองสี่แท่ง คุณก็จะได้ Netherite หนึ่งแท่งออกมา ส่วนวิธีการ craft นั้นไม่ใช่เอาไอ้แท่งหายากนี้ไป craft นะ เพราะว่ามันเปลืองมาก แต่ว่าคุณต้องใช้โต๊ะ Smithing Table แล้วก็เอาแท่ง Netherite นั้นไปตีบวกเข้ากับชุดเกราะเพชรแค่หนึ่งก้อนนะครับ คุณก็จะได้ชุดเกราะ Netherite ออกมา ซึ่งการตีบวกนั้นจะใช้หนึ่งก้อนต่อหนึ่งชุดเกราะหนึ่งส่วน ต่อมาหมวกเต่าจะใช้ sculk ในการ craft ซึ่งตัว sculk นั้นสามารถหาได้จากการรอให้ลูกเต่ามันโตเป็นเต่าเต็มวัย หรือจะเร่งมันโตด้วยสาหร่ายก็ได้ ซึ่งจะได้ตัวละหนึ่งอันเท่านั้น เรื่องที่ สาม ความพิเศษแต่ละชุดเกราะ เริ่มกันที่ชุดเกราะหนัง มันสามารถป้องกันความหนาวจาก Powder Snow ได้ ซึ่งเวอร์ชันในฝันคุณอาจจะมีโอกาสได้ใช้มันอยู่ ถึงแม้จะใส่แค่ชุดเดียวก็ตาม ก็สามารถป้องกันความหนาวได้ ซึ่งถ้าคุณไม่ใส่ชุดเกราะหนังแต่ติดอยู่ใน Powder Snow คุณก็จะค่อยๆหนาวจนตัวสั่น และเลือดก็ค่อยๆลด และเฉพาะชุดเกราะหนังส่วนรองเท้า มันสามารถป้องกันการดูดของ Powder Snow ได้ หรือจะบึดจ้ำบึดก็ยังทำได้เลย หรืออีกความสามารถหนึ่งที่มันสามารถทำได้ก็คือการเอาไปย้อมสี เอาไว้แบ่งทีมเล่นมินิเกมกับเพื่อน หรือจะย้อมไปทำอะไรก็ได้ ซึ่งมันสามารถย้อมแบบไหนก็ได้ หรือจะผสมสีแบบพิสดารแค่ไหนก็สามารถทำได้ ซึ่งมีมากถึง สิบสองล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด รูปแบบ หรือถ้าไม่ชอบสีแล้วก็สามารถเอาไปซักเพื่อถอดสีได้ แต่ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดกระดิ่งก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ ต่อมาชุดเกราะโซ่ ความพิเศษของมันก็คือใส่แล้วหล่อเท่ เดี๋ยวไม่ใช่ละ มันไม่สามารถ craft ได้ในเวอร์ชันปัจจุบัน สามารถเอาไปเผาให้เป็น nugget เหล็กได้ ต่อมาชุดเกราะทอง เอาไว้ซื้อใจพวก Piglin ที่อยู่ใน Nether ไม่ให้มารุมโจมตีผู้เล่น ซึ่งจะใส่กี่ส่วนก็ได้ แต่ถ้าผู้เล่นไม่ใส่ชุดเกราะทอง มันก็จะมารุมสกรัมผู้เล่น ลืมไปเลยว่าเคยเป็นมิตร แต่อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะ เพราะดูมาตั้งห้านาทีแล้ว ถ้าไม่ได้กดนี่คือแบบใจร้ายมาก ส่วนโหมดการ enchant ชุดเกราะทองจะมีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์ดีๆเยอะที่สุดในบรรดาชุดเกราะทั้งหมด ส่วนที่เหลือก็จะมีตามนี้ ยิ่งเลขเยอะก็ยิ่งดี แถมยังสามารถเอาไปเผาเป็น nugget ทองได้ ต่อมาชุดเกราะเหล็ก มันเป็นชุดเกราะที่ดีมากในช่วงเริ่มต้นของเกม พลังป้องกันก็ดี แถมยังใช้ได้นาน แต่ความพิเศษของมันนั้น มันสามารถเอาไปเผาเพื่อแปลงเป็น nugget เหล็กได้ แค่นั้นแหละ ต่อมาชุดเกราะเพชร มันเคยเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดของเกม Minecraft แต่หลังจาก หนึ่งจุดสิบหก มันก็กลายเป็นชุดเกราะที่ดีที่สุดที่สามารถหาได้ในโลก Overworld แทน แต่ส่วนความพิเศษของมันนั้น ที่สามารถทำได้เฉพาะชุดเกราะเพชรเท่านั้น ซึ่งก็คือการเอาไปอัปเกรดเป็นชุดเกราะ Netherite บอกเลยไม่มีไอเทมไหนทำได้นอกจากชุดเกราะเพชร ต่อมาชุดเกราะ Netherite ในปัจจุบันมันคือชุดเกราะที่ดีที่สุดของเกม Minecraft ยิ่งถ้าคุณเอาไป enchant ด้วยนี่คือแบบเทพซ่าเลย และในส่วนความพิเศษของมันนั้น ถ้าคุณถือชุดเกราะ Netherite ครบเซตเป็นครั้งแรก คุณก็จะได้รับ achievement ที่มีเพลงที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งมันก็จะประมาณนี้ ส่วน Bedrock มันก็อาจจะประมาณนี้ อันนี้แค่ตัวอย่างเสียงเมื่อทำ achievement สำเร็จเฉยๆไม่ใช่ achievement จริง ส่วนอีกอย่างนึงก็คือชุดเกราะนี้มันสามารถทนทานต่อความร้อนได้ทุกชนิด เช่นลาวา ผมโยนลงไป มันลอยขึ้นมา ลองโยนใส่ไฟ ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ ความพิเศษของมัน ต่อมาหมวกเต่า เป็นหมวกที่น่ารักมาก แถมยังทนกว่าหมวกเหล็กอีก โอเค ในส่วนความพิเศษของมันนั้น มันจะให้สถานะหายใจใต้น้ำแก่ผู้เล่นเป็นระยะเวลา สิบ วินาที ซึ่งมันจะเริ่มนับเวลาเมื่อผู้เล่นอยู่ในน้ำ ซึ่งต้องลึกพอจนแถบออกซิเจนขึ้น เมื่อครบ สิบ วินาที แถบสถานะก็จะหายไป และถ้าอยากให้สถานะกลับมาก็ขึ้นไปหายใจบนบก ก็จะได้รับสถานะหายใจใต้น้ำ สิบ วินาทีกลับมาอีกครั้ง หรือผู้เล่นจะเอาไปต้มในหม้อปรุงยาก็สามารถทำได้ ซึ่ง potion ที่ได้นั้นก็คือ potion เทพเต่า มันจะให้สถานะ slowness แก่ผู้เล่นและทนทานไปอย่างมาก ซึ่งถ้าถามว่าทนแค่ไหน แค่น้ำยาเลเวลหนึ่งของมัน ถ้าผู้เล่นดื่มเข้าไปก็สามารถยืนบัง ที เอ็น ที ได้แบบตัวเปล่าๆเลย แถมมันยังลดการกระเด็นอีกด้วยนะ เรื่องที่ สี่ วิธีการซ่อมแซม เริ่มกันที่วิธีแรก ใช้ช่อง craft ในการซ่อม จะวางแบบเฉียงหรือแบบตั้งก็ได้ ก็จะเป็นการซ่อมแซมเหมือนกัน ซึ่งจะบวกความคงทนให้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมา grindstone เอาไปวางไว้ในช่องได้เลย ก็จะเป็นการซ่อมแซมคล้ายๆกับการใช้กล่อง craft ต่อมา Anvil ใช้ซ่อมได้เหมือนกัน แต่จำเป็นต้องใช้ เอ็กซ์ พี ด้วย แต่การซ่อมนั้นจะไม่เสีย Enchant ถ้าชุดเกราะมันมีอะนะ และยังสามารถนำวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft ชุดเกราะนำมาซ่อมชุดเกราะได้อีกด้วย ส่วนโซ่พอดีมันไม่มีไฟก็เลยใช้เหล็กแทน เรื่องที่ ห้า Enchantment ของชุดเกราะ เริ่มกันที่ Enchant Protection ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ เลเวลเต็มอยู่ที่ สี่ จะเพิ่มการป้องกัน damage กายภาพ damage projectile damage ไฟ และแรงระเบิด แต่จะไม่สูญสักทาง ต่อมา Enchant Projectile Protection ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ เลเวลเต็มอยู่ที่ สี่ จะเพิ่มการป้องกันจาก damage อาวุธระยะไกลเป็นพิเศษ อย่างเช่นลูกธนูหรือ trident ต่อมา Blast Protection ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ เลเวลเต็มอยู่ที่ สี่ เพิ่มการป้องกัน damage จากแรงระเบิดเป็นพิเศษ และลดการกระเด็นของแรงระเบิด ต่อมา Fire Protection ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ เลเวลเต็มอยู่ที่ สี่ เพิ่มการป้องกันความเสียหายจากไฟ และลดระยะเวลาการถูกเผา ต่อมา Enchant Thorn ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สาม เมื่อโดนทำ damage จะสะท้อน damage ใส่ศัตรูและผลักให้กระเด็นออกไปนิดหน่อย ต่อมา Enchant Unbreaking ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สาม จะทำให้ชุดเกราะมีอายุการใช้งานได้นานขึ้น สูงสุดอยู่ที่ สี่ เท่า ถ้าอัพเป็นเลเวลสามนะ ถ้าเวลหนึ่งก็ สอง เท่า ต่อมา Enchant Mending ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ จะทำให้ชุดเกราะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้โดยการเก็บ เอ็กซ์ พี ต่อมา Enchant Aqua Affinity ใช้ได้กับส่วนหัวของชุดเกราะ มันคือหมอลำซิ่งใต้น้ำ ต่อมา Enchant Respiration ใช้ได้กับส่วนหัวของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สาม ทำให้หายใจใต้น้ำได้นานขึ้นตามเลเวลของ Enchant ต่อมา Depth Strider ใช้ได้กับส่วนรองเท้าของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สาม ทำให้เคลื่อนที่ใต้น้ำได้เร็วขึ้น ต่อมา Enchant Frost Walker ใช้ได้กับส่วนรองเท้าของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สอง เมื่อเดินเข้าใกล้แหล่งน้ำจะสร้างทางเดินน้ำแข็ง และป้องกันความเสียหายจาก magma block และแคมป์ไฟ ต่อมา Enchant Feather Falling ใช้ได้กับส่วนรองเท้าของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สี่ จะทำให้ลด damage จากการตกจากที่สูง ซึ่งความสูงขนาดนี้ตัวเปล่านี่แตกแล้ว ต่อมา Enchant Soul Speed ใช้ได้กับส่วนรองเท้าของชุดเกราะเลเวลเต็มอยู่ที่ สาม จะทำให้สามารถเคลื่อนที่บน soul sand หรือ soul soil ได้เร็วขึ้นตามจำนวนเลเวลของ Enchant แต่ในขณะที่ใช้งานความคงทนของชุดเกราะก็จะลดลงด้วย ต่อมา Enchant คำสาป Curse of Vanishing ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ ถ้าหากผู้เล่นตายในขณะที่ชุดเกราะอยู่ในช่องเก็บของผู้เล่นหรือสวมใส่อยู่ ชุดเกราะจะหายไปเลย และสุดท้าย Enchant คำสาป Curse of Binding ใช้ได้ทุกส่วนของชุดเกราะ เมื่อทำการสวมใส่จะไม่สามารถถอดออกได้ จนกว่ามันจะพังหรือไม่ก็ผู้เล่นตาย เรื่องที่ หก ตัวละครที่มีแต้มชุดเกราะในตัว เริ่มกันที่ตัวละครประเภทซอมบี้ ยืน สองขา จะมีแต้มชุดเกราะ สอง แต้ม ต่อมา Evoker เฉพาะเวอร์ชัน Bedrock จะมีแต้มชุดเกราะ สอง แต้ม ต่อมา Magma Cube ขนาดเล็ก สาม แต้ม ขนาดกลาง หก แต้ม ขนาดใหญ่ สิบสอง แต้ม ต่อมา Wither Boss จะมีแต้มชุดเกราะ สี่ แต้ม ต่อมากระต่ายน้อยนักฆ่าจะมีแต้มชุดเกราะ แปด แต้ม และสุดท้าย Shulker ในขณะที่มันปิดฝาจะมีแต้มชุดเกราะ ยี่สิบ แต้ม เรื่องที่ เจ็ด วิธีการตามหาชุดเกราะ เริ่มกันที่การแลกกับชาวบ้าน ซึ่งจะแลกกับอาชีพ Armorer สำหรับชุดเกราะเหล็กขึ้นไป หรือ Leather Worker สำหรับชุดเกราะหนัง สังหารตัวละครที่ใส่ชุดเกราะก็มีโอกาส drop เช่นกัน หรือจะไปนั่งตกปลาก็มีโอกาสตกได้ชุดเกราะเช่นกัน แลกเปลี่ยนกับ Piglin ก็มีโอกาสได้ชุดเกราะเหมือนกัน แต่จะเป็นรองเท้าเหล็กที่มี Enchant Soul Speed มาด้วย หรือจะไปตามหาในสถานที่ต่างๆ เช่น หมู่บ้าน ซากเรือ เมืองร้าง Ocean Ruin Bastion Remnant หรือ End City ซึ่งสถานที่เหล่านี้มีโอกาสที่จะมีชุดเกราะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเสยครับ บาย เย่